35,000 เพชร กับ 2,000 point มาดูว่าในนี้เราจะได้ดูแพ็คอะไรบ้าง อุ๊ย
อา
หาอะไรอ่ะ ประเดิมไปที่111ก่อนครับผม อยากเห็นฟานไดว่ะ Come on walk out ครับ โปรตุเกสเหรอ CDM โปรตุเกสปาลินยาครับ ปาลินยา111ครับทรงนี้ครับโอ้โห อ่ะแล้วมี2ไง2แพ็คขวาไม่เด้ง จะรั่ว โอ้ยตัวเดิม <laughs> อาการหนักว่ะ ไหนบอกคิดว่า EA ปล่อยเลท อันนี้คิดว่า EA ปล่อยปาลินยาครับ112ถึง115ครับผม โอ้โห ทำใจดีๆไว้คุณต้า <laughs> อยู่กับพวกผมก่อน <laughs> คุณต้าอยู่กับพวกเราก่อนทำใจดีๆไว้นะ <laughs> โอ้เดมสีครับทรงนี้เอาไม่ใช่ฮาเวิร์ด goalkeeper ฮาเวิร์ดครับผม113 CookieLand Shop รับเติมเกม FC Mobile เติมง่ายเติมไวใส่ใจทุก ID การันตีความปลอดภัยเพราะร้านจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแถมยังมีเกมหลากหลายให้เลือกเติมอย่าลืมนะครับเติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop 111ถึง115ครับผม เนเธอร์แลนด์ไอวอรี่โคสต์อังกฤษ ได้หมดเลยไอวอรี่โคสต์นี่จะเป็น CM หรือ ST ก็ได้ กับบอล Walk out อังกฤษ RW กองหน้า ใบตัน โอ้โหเวลบีซีอูซ อุ๊ย
ทำไมนักฟุตบอลถึงไม่พกนาฬิกาไปแข่งติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกเพราะกรรมการจับเวลาให้แล้ว
ไม่รู้อ่ะ อ๋อโอเคนึกว่าจะมีอะไรแล้วขวาเด้งจาก8มา9คือถ้ามันจาก8กว่าไป9กว่านี่มันยังโอเคนะ อันนี้จาก8เป็น9ครับ บราซิลครับ อุ้ยเอสเตวาว113ก็เนาะเบด ไม่แย่นะ เราไปแลกได้เยอะอยู่นะ111ถึง115ครับ 7,500 เพชร เป้าหมายอยู่ที่ DDA Dog Bar นะ อุ้ยบวกมา20 <laughs> รู้มากอีกแล้วเราไปรู้อีกแล้วว่า EXP เขาเท่าไหร่อะไรยังไง โปรตุเกส CDM ปาลินยา นะครับผมคิดมา EA แจกอะไรปาลินยา111ถึง115เป้าหมายอยู่ที่ ยายาทูเรจากโคดิวัวแล้ว ขวานิ่งครับผม บราซิล RW อ๋อไม่มูริโยโอ้โหเอา800เอามีแพ็ค800 FC ด้วยเอา Winter Sale ว่ะแล้วไปบวก Footy Word ฟุตตี้เวิร์ดสูงสุดมันก็113อะนะ โอ้โหใครวะน่ะกอโดบ้าเหรอกอโดบ้าครับ กอโดบ้า112กับเคสโป ตัวเก่าล้วนอยากได้จอร์จเบส แต่จอร์จเบสพลังงานแค่4หลอดนะร่างเนี้ย แต่ก็ขอให้ได้ขอให้โดนครับ เฮ้ยแล้วดูเหมือนจะบวกเยอะนะเนี่ย เหมือนจะบวกเยอะนะครับเนี่ย up level แล้วบวกมาอีก30เอ้ย เอ้ย อุ้ย ใครอ่ะ โอคิงลี่ครับผมคิงลี่113 not bad บวก100มา บวก100 EXP ก็อาจจะยังต่อไปผมจะปิดตาแล้วกันนะต่อไปผมจะปิดตาผมไม่อยากดู ผมทำตัวไม่ถูกเวลาผมเห็น EXP แล้วมันไม่รู้จะลุ้นอะไร Goalkeeper แบบนี้ก็ต้องบอกว่าเป็น Harvard ครับผม Harvard 113ผมปิดไว้ผมไม่ดูผมก็ไม่ดู ผมไม่ดู EXP มาแล้วครับ ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น EXP ไม่เห็นหรือว่าไม่ขึ้นวะ <laughs> มีแค่คุณแบล็กกี้เท่านั้นที่รู้ว่า EXP เป็นเท่าไหร่ นะครับ พวกเราไม่รู้นะครับผม เพราะฉะนั้นไม่เป็นไร ลุ้นดี บราซิลว่ะ RW CB สวยแล้วเรียบร้อย มูริโยครับผมมูริโย ผมไม่ดูผมไม่ดู ปิด EXP ด้านบนไว้เฮ้ยมี เอา ซีดบัง ซีดบังไม่ถูกเหรอซีดบังไม่ถูก ทำไมคนดูไม่บอกล่ะ มาครับ บราซิลอีกแล้ว เซนเตอร์แบ็กมูริโย โอ้โหมาบ่อยเลยช่วงนี้ยังเหลือ 3,000 เพชรครับ110ผมไม่ดู เอาน้องซีดบังซีดบังดีๆลูกซีด ซีโต มายังไง เบลเยียม CM แอสตันวิลล่ายุยจิรนันท์ปะเนี่ยใช่จริงด้วยครับผม110ครับ112ถึง115ครับผม เป้าหมายอยู่ที่ ยายาตูเร่เอาขอให้ได้ครับขอให้ได้ยายาตูเร่ยายาตูเร่ครับ
มาเทศดวงละครับ
จัดไปครับผมยายาตูเร่ยา CB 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 ลิเวอร์พูลลิเวอร์พูล yes come on วู้ บิ๊กซีโต ชีโต ฟานไดออกแล้วครับผม112 115โอ้โหยินดีด้วยครับ 2,500 เพชรครับ110เอ้ยไม่ใช่ 2,500 FC 113 115 บาง EXP ผมไม่รู้ จัดไปถ้าพร้อมแล้วลุยครับผม อันนี้ Winter Sale นะ115บวกอะเฟี้ยวอยู่ โอ้โห โอ้โห เย็บ จิลเบโต้113 28,000 เพชรกับโอ้โห 3,000 FC Point เลยเหรอเริ่มต้นที่111ถึง115ครับโอ้ผมไม่เห็น <laughs> กูเกือบปิดไม่ทัน ไปครับผม ลงอีกนิดครับจาน ไม่ใช่มันไอ้พอดีเหรอ มาครับ บาซิล เฮ้ยเอสเตเหวาโอเคอยู่ อย่างน้อยก็113ป่ะวะ เอาอีกครับผมแล้วปิดทันรอบนี้โอเค มาครับลุ้นธงลุ้นธงมันดีว่ะ feel อารมณ์เดิมๆโอ้โหหนักเลยแต่ก็ not bad ครับ113 2ตัว ได้อยู่ได้อยู่และ112ถึง115ว่ะครับผม เป้าหมายอยู่ที่จอร์จเบส
จานครับ อยากเปิดแพ็คต้องทำไงครับเพิ่งมา
ครับ กดลิงก์ดิสที่ปักหมุดครับผม112 115ครับ คอมพานีอยู่ not bad โอ้โหเจอเบลเยียมใจกูตกไปอยู่ตาตุ่มเลยกูนึกว่ายุ้ยจิรินันเอาแล้วเอาอันนี้ต่อนะ112ถึง115ครับโอ้โห one hundred ไอแลนด์เหนือมา 2,000 point ครับ สวย EXP เด้งอยู่มาลุยเชียร์พร้อมกันนะครับผมจอดเบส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 จอด โอ้โหยิ้มหวานมาเลยไอ้วูดโอ้โห double วูดครับผมปลูกป่ากาลนาวกูพูดเลย โลกแม่งหายร้อนแล้วครับผมเมื่อคุณธีรพัฒน์เปิดแพ็ค เตรียมตัวรับก๊าซออกซิเจนได้เลยมึง โอ้โห มีสองป่าสองวูด โอ้โหเนี่ยแล้วหมั่นเคี้ยวไปเปิดชุดรวมไม่จำกัดเสร็จแล้วไง <laughs> นี่ไง แล้ว EXP เด้งอยู่นิดนึงครับ ขอให้ได้ตัวดีๆแล้วกัน โอสเปนเลย RM เยเรมี่ปีโน 111ถึง115ครับผมคุณเป้เป้าหมายอยู่ที่ ยายาตูเร แพ็คที่1ครับ EXP เด้งแต่ผมไม่รู้ว่าเท่าไหร่ ตูเล่มาจบเลย รู้เรื่อง โอ้โห กูบอกแล้วเตรียมรับออกซิเจน โอ้โห หายใจกันไม่ทันละมึงทีนี้ <laughs> 3ตัวติด แล้วรอบนี้หนักจัด EXP ไม่เด้ง มึงอย่าบอกนะ ถ้า4ตัวติดกูลงไปวิดพื้นโชว์เลยอะกูพูดเลย โอเค LM ครับ โอ้โหแย่พอกันแม็กนิว111ถึง115ครับ 7,500 เพชรอุ๊ย
เกมหมาหมาหมาทั้งเพจทั้ง FC เกมซูนาเกะเกมด็อกเกมอินุเกมฮุน
ก็มันก็จะมีวันที่เป็นอย่างนี้บ้างเดี๋ยวแบบว่า มันก็จะมีวันที่เขาแบบให้เราได้ สุขใจครับผมเหมือนแพ็คนี้เหมือนแพ็คนี้ อังกฤษนี่ไง เซนเตอร์แบ็ก โอ้โหเอเวอร์ตันทาวคอฟสกี้111ถึง115มี EXP เด้ง115 2ตัวหน่อยวะให้แบบใจชื้นหน่อย ให้ใจชื้นหน่อย โอ้โหเยมันครับ LM แบบนี้เบนฟอร์ดแบบนี้ ชาเด อุ้ยอันนี้ลุ้นแพ็คขายได้ต่อเลยนะ108ถึง115อันนี้ไม่ต้องปิด EXP ขอให้ วอล์กแต่ว่าก็ตามนั้นครับผม100 Festive Fixture ครับผม ลุ้น112 อัพ2ใบนะเป้าหมายอยู่ที่เวอร์จิลฟานไดครับ ขอให้ได้ขอให้โดนครับ EXP เด้งครับ EXP เด้งครับขอให้เป็นธงเนเธอร์แลนด์ฮอลแลนด์ก็ว่ากันไป เอาใจช่วยครับ ธงชาติ วี <laughs> มันมาอยู่ไอดีนี้ อาจจะมีฟานไดไส้ในฟานได ไส้ในฟานไดไส้ใน NDI not bad ครับผม very good เลยแหละจอร์ดเบสออกครับ โอ้โหนี่ไง30,000เพชรครับสายฟรีก็มีจอร์ดเบสได้ครับ111ถึง115ครับผมอยากได้โคพาลเมอร์เดอะแบกเชลซี EXP เด้งครับ EXP เด้งธงดีๆไปเหลืออะไรนะเหลือไอวอรี่โค้ดอ่ะขอเห็นธงไอวอรี่โค้ดสักใบนะครับผม จะได้ครบๆจบๆกันไปครับ ไอวอรี่โค้ดมา ไอวอร์อาอิตาลี LB อุ้ยคาลาฟิโอรี่114 not bad ครับ not bad 180แต้มครับอยากได้ไอวอรี่โค้ดครับ EXP ไม่เด้งครับผม โอ้ my god อังกฤษครับ LM โอ้โหชัดเจนครับแม็กนิวตรงเรท112 ถึง 115 ครับเป้าหมายอยู่ที่ Virgil the Yak Dutch ฟานไดขอให้ได้ขอให้โดนครับ กดไปแล้วครับผม EXP เด้งครับ EXP เด้ง2แสงแพงเสมอครับ ฟานไดตัวที่2ของวัน ไอวอรี่โค้ด ไม่ใช่อุ้ยอุ้ยใช่ใช่ใช่ คนนึกว่าไอแลนด์นี่ดร็อกบาแตกครับดร็อกบาแตก เรดี้ คิดมัด EA แจกครับผมเห็นทุกธงวันนี้เห็นทุกธงอยากได้เวอร์จิลฟานไดก็ขอให้ได้ครับ เป้าหมายอยู่ที่เวอร์จิลฟานได กดไปแล้วครับผมและ EXP ฮ่าฮ่าฮ่าไม่เด้งครับผม อังกฤษ LM เรียบร้อยครับผม แม็กนิวยังเหลืออีก 8,000 เพชร อยากได้ฟานไดใจจะขาดครับตอนนี้ครับถูแล้วถูอีกก็ฟานไดก็ EXP เด้งครับรอบนี้ EXP เด้ง ขออันที่2ไป ตัวที่2ครับฟานไดคนที่2การที่2ใบที่2ครับผมเยอรมันครับ LM เบนฟอร์ดครับโอ้แล้วแบตเตอรี่ ชาร์จแบตชาร์จแบต พลังดวงหมด อันนี้เขาเรียกพลังดวงหมดเดี๋ยวได้เดี๋ยวได้เก็บแต้มแรกเอาเก็บแต้มแรกเอา <laughs> ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องโอโอโอเอโอเอ เดี๋ยวได้เดี๋ยวได้ รู้เดี๋ยวได้เดี๋ยวได้เดี๋ยวได้เก็บแต้มเอา 1,500 นะ 1,500 1,500 นะผม ต่อไป ID ผมนะครับผม 3,000 เพชรไป เหมือนคนดูหน่อยเหมือนคนดู ผมปิดไว้ มา เฮ้ยบวกนะ EXP ผมบวกนะ EXP ผมบวกนะ 3,000 เพชรนะ ขอดูหน่อยว่ะขอดวงดีเหมือนคนดูหน่อยว่ะ ธงชาติ บราซิล RW โอ้โหเซนเตอร์แบ็กครับผม มูริโยครับมูริโย ก็ถือว่าแบดอยู่อันนี้แบดอยู่111ถึง115ครับ 7,500 ไป EXP เด้งนะ EXP เด้งนะครับผมนะ EXP เด้งครับผม ขอเห็นธงที่แบบได้ลุ้นหน่อยแล้ว อังกฤษว่ะ เซนเตอร์แบ็กเอเวอร์ตันครับผมโอ้โหทราคอฟกี้นี่ไงอาการหนักเหมือนกันกับคนดูไอดีผม ต่อไป112ถึง115ครับผม 15,000 เพชร EXP เด้ง เด้งนะ EXP ผมเด้งอยู่นะ EXP เด้งนะครับผม2แสงไป1แสง ขอ115ดีกว่า2แสงแล้วแตะที่โบนัสครับผม come on มา ธงดีๆ115โอ้โห แม่งเอ้ยอาการหนักเลยไอ้ดีกูเนี่ย <laughs> มึงล็อกมาวะเหี้ย <laughs> กูฉุนว่ะ ของคนดูตั้ง115นะเว้ย โอ้อะต่อไปครับผม โอ้ไหนๆก็ไหนๆแล้วกูเอาแม่งหมดเลยแล้วกันเอาเนี่ย111ถึง115อ่ะกูให้อีก1แพ็ค EXP เด้งครับ EXP เด้งครับ อันนี้ก็ EXP เด้งครับผม115จะมาไหมเนี่ยกูเริ่มเป็นบ้าแล้ว กูเริ่มทรงเหมือนคุณธีรพัฒน์แล้วตอนนี้ อาร์เจนตินา CB โรเมโล ความหวังสุดท้ายครับความหวังแห่งมวลมนุษยชาติครับ ความหวังแห่งมวลมนุษยชาติ112ถึง115 Untradable 2ใบ ขอถูได้ไหมขอถูฟานไดหน่อยเลย ขอถูฟานไดถูตูเล่ ถูด็อกบาร์ถูเบสถูพาวเมอร์ฟานไดเนี่ยอยากได้พาวเมอร์ฟานไดนะ พาวเมอร์ฟานไดหน่อยนะพาวเมอร์ฟานไดนะ 2,000 เพชรครับ เอ้ย 2,000 FC point ครับ EXP บวกครับ EXP เด้งครับผม1แสง แล้ว แต่ตรงคำว่าไม่ได้ให้มันเป็น invert lucky CB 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 โอ้เลี้ยวพูเลี้ยวพูเลี้ยวพู yes come on <laughs> ฟานไดตัวที่2จุติที่ ID ผม ด้านในพาวเมอร์อีกตัวหนึ่งกดไปโอ้โหเวลเบก112 not bad ครับเวอร์จิลฟานไดครับ สวยอยู่สวยอยู่ โอ้โห เอาล่ะได้กองหลังใช้แล้วครับ ถ้าแบบนี้เวอร์จิลฟานไดก็เข้าทีมครับผม โอ้ถือว่าประสบความสำเร็จนะวันนี้นะโอ้โหต้องขอบคุณ น้องซีดนะ ซีโตนะที่หนุนดวงดีขนาดนี้นะผม